อาจารย์ดรบุญญานุช เฉวียงหงส์ รองอธิการบดีฝ่ายบริหารจัดการรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบัณฑิตศึกษาในครั้งที่ สี่ ในรูปแบบของการประชุมระบบ Hybrid Meeting ณ ห้องประชุมชั้น หก อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมกว่า สอง ใน สาม เมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับการพิจารณาให้ความเห็นชอบเสนอการให้ปริญญามหาบัณฑิตของผู้สำเร็จการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา การพิจารณาให้ความเห็นชอบแผนการเรียนในหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ หลักสูตรปรับปรุง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แผนสอง แบบวิชาชีพ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ การพิจารณาให้ความเห็นชอบรายชื่อผู้สอนนักศึกษาระดับปริญญาโท ในภาคพิเศษ หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ หลักสูตรปรับปรุง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แผนสอง แบบวิชาชีพ ประจำภาคฤดูร้อนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การพิจารณาให้ความเห็นชอบการเสนอรายชื่อผู้ทรงคุณวุฒิภายนอก เพื่อแต่งตั้งเป็นประธานสอบวิทยานิพนธ์ หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ศึกษา คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด